ฝ่าบาท
ตายแล้วให้เล่นโปโลก็พอได้นี่ขี่ม้าสู้กับเขาแพ้อยู่แล้ว
อาจารย์เสี่ยงพร้อมหรือยัง
แม่ทัพหวัง ไม่ว่าผลออกมาเป็นยังไง หวังว่าเอาแค่รู้แพ้ชนะอย่าหักหาน้ำใจกัน
ท่านเป็นสุภาพบุรุษจริงๆไม่ต้องห่วงแล้วนะ จริงอยู่ข้าไม่ใช่วีรบุรุษ แต่ก็เป็นลูกผู้ชายพอรู้จักแยกแยะหรอก
ดี เชิญ
เฮ้ย อาจารย์เสี่ยงฝีมือล้ำลึกจริงๆ
ไม่ทัพเจียน ขอบคุณที่ท่านยอมให้ไม่งั้นข้าแพ้แน่ขอบคุณ
อาจารย์เสี่ยงท่านมีวรยุทธ์รู้จักพลิกแพลง หวังเจียนยอมทั้งกายและใจ
ยังไงก็ตาม การประลองตัดสินด้วยแพ้ชนะ แสดงให้เห็นว่าเสี่ยเสาหลงมีฝีมือเหนือกว่าข้าจะแต่งตั้งเสี่ยเสาหลงเป็นแม่ทัพคู่บัลลังก์ นำสามเหล่าทัพ พรุ่งนี้เคลื่อนทัพมุ่งหน้าไปเมืองจุ้ยปราบทัพรัฐเจ้า
รับด้วยเกล้า
หวังเจียนบอกมาสิ ทำไมถึงได้พ่ายแพ้เสี่ยงเศร้าหลง
เพราะฝีมือข้าอ่อนหัด ทำให้ท่านอมาตย์ต้องผิดหวัง
ใครบอกแล้ว ไม่ใช่ฝีมืออ่อนหัดหรอก แต่เจ้าไม่รู้เขารู้เรา ถ้าต่อสู้บนหลังม้าด้วยฝีมือเจ้าเสี่ยงเศร้าหลงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า แต่เจ้ากลับต่อสู้กับเสี่ยงเศร้าหลงบนพื้นน่ะ เจ้ารนหาความอัปยศเอง
สู้ในสนามประลองไม่เหมือนอยู่กลางสนามรบสำคัญสู้อย่างยุติธรรม ถ้าจะให้ข้าใช้เล่ห์เพทุบาย ชนะก็ไม่ภาคภูมิใจ
เลวไหล เพราะคำพูดของเจ้าชนะไม่ภาคภูมิใจทำให้ธงแม่ทัพตกอยู่ในมือเสี่ยงเสาหลงทำให้ข้าต้องเสียการใหญ่ไป
ข้าน้อยไม่เข้าใจ ที่ประลองชิงธงแม่ทัพกัน เพื่อคัดเลือกผู้มีสติปัญญาและห้าวหาญเป็นผู้นำทัพ สำหรับใครแพ้ใครชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
หวังเจียนเจ้า
ใจเย็นๆท่าน หวังเจียน ยังไม่ขอโทษท่านอำมาตย์อีกแล้วเนี่ย
ข้าน้อยผิดไปแล้ว
เฮ้ย ท่านอำมาตย์ในเมื่อธงแม่ทัพตกเป็นของเสี่ยงเศร้าหลงแล้ว คิดว่าเราคง หวังเจียน ไม่มีธุระของเจ้าเจ้าออกไปได้แล้ว
ข้าน้อยขอตัวก่อน
ข้าไม่เข้าใจเลย ทำไมแม่ทัพเสี่ยงน่ะถึงชื่นชอบหวังเจียนนัก
ฝ่าบาทอาจทรงไม่รู้ ต่อไปฝ่าบาทรวบรวมแผ่นดินได้หรือไม่หวังเจียนเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากนะพี่ครับ
แต่ว่าหวังเจียนน่ะ เป็นคนของโมอ้าวนี่นะ พูดไปแล้วก็คือคนของหลีปู้เวยนั่นแหละ
ก่อนนี้อาจจะใช่แต่ครั้งนี้เขาพ่ายแพ้หม่อมฉันคิดว่าหลี่ปู้เวยควรจะเขี่ยเขาทิ้งแน่ ถ้าฝ่าบาทสามารถดึงตัวเข้ามาได้ หม่อมฉันเชื่อว่าหวังเจียนจะซื่อสัตย์และภักดี
อย่าได้ชื่นชมผู้พ่ายแพ้ชนะ ในเมื่อหวังเจียนพ่ายแพ้แม่ทัพเสี่ยงในการประลองนี่ ข้ากลัวแต่ว่า
ฝ่าบาทบอกตามตรง ที่หม่อมฉันชนะน่ะเพราะว่าอาศัยโชค ถ้าอยู่กลางสมรภูมิท่ามกลางกำลังทหารหม่อมฉันคงสู้หวังเจียนไม่ได้หรอก
ว่าบาทจริงยังแม่ทัพเสี่ยงพูด ตามที่หม่อมฉันรู้มาหวังเจียนเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือดีหาได้ยาก เขาว่าช้างเผือกอยู่ในป่าถ้าเรียกตัวหวังเจียนมาใช้งานคิดว่าอำนาจของหลีปู้เวยจะลดน้อยถอยลงไป พวกท่านต่างก็มีเหตุผลที่ดี
ทูลฝ่าบาทอมาตย์หวังกำลังรอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
ให้เขาเข้ามา
หวังเจียนถวายบังคมฝ่าบาท
ตามสบาย
ขอพระทัย ฝ่าบาทไม่ทราบเบิกตัวหม่อมฉันเข้าเฝ้าเพื่ออะไรพระเจ้าค่ะ
หวังเจียน เนื่องจากแม่ทัพเสี่ยงสนับสนุนเจ้า ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นรองแม่ทัพตามแม่ทัพเสี่ยงไปรับมือข้าศึก
ฝ่าบาท หม่อมฉันพ่ายแพ้ให้แก่แม่ทัพเสี่ยง หม่อมฉันไม่มีความสามารถตามแม่ทัพเสี่ยงไปทำศึก
แม่ทัพหวังถ่อมตัวไปแล้วเราต่างรู้ว่านอกจากท่านขี่ม้าและยิงธนูได้เก่งยังมีประสบการณ์การทำศึกอีกด้วยนะ ครั้งนี้ได้แม่ทัพหวังไปช่วยอีกแรงหนึ่ง ข้าคิดว่าโอกาสชนะทัพพระเจ้าน่ะค่อนข้างมีมาก
แม่ทัพเสี่ยงทูลสนับสนุนผู้พ่ายแพ้อย่างข้าต่อฝ่าบาทข้าบอกตามตรงข้าเลื่อมใสท่านจริงๆ
แม่ทัพหวังเกรงใจไปแล้ว
ดี ได้คนมีฝีมืออย่างหวังเจียนมาเป็นบุญของแผ่นดินชินแล้ว จริงสิแม่ทัพหวัง เจ้ามียุทธวิธีอะไรที่จะรับมือกับรัฐเจ้าอย่างนั้นเหรอฮะ
แม่ทัพ ท่านคิดว่ายังไง
ครั้งนี้รัฐเจ้าให้ลีมุนำทัพลีมุชำนาญการจู่โจม คิดว่าทัพเราต้องเตรียมการป้องกันแทนการรบมากกว่า
ฝ่าบาทหม่อมฉันมีอยู่วิธีหนึ่งไม่ทราบว่าจะใช้ได้ไหม ลีซือมีวิธีอะไรก็เชิญบอกมาได้เลย พระเจ้าค่ะ การศึกจะต้องใช้เล่ห์หม่อมฉันคิดว่าควรให้แม่ทัพเสี่ยงนำทัพล่วงหน้าไปเพื่อรักษาเมืองจุ้ยสมทบกับทหารในเมืองรักษาเมืองให้มั่นเพื่อตัดกำลังของกองทัพพระเจ้าจากนั้นแม่ทัพหวังเจียนนำทัพไปหนุนในยามที่ทัพพระเจ้าโจมตีเมืองในนอกประสานกันเช่นนี้ก็จะสามารถกำจัดทัพของพระเจ้าได้สิ้นแน่
พระราชเลขาล้ำลึกจริงๆ ถ้าให้แม่ทัพเสี่ยงนำทัพรักษาเมืองจุ้ยข้าศึกคิดว่าเราได้แต่เฝ้าไม่มีบุก โดยนิสัยของหลี่มุจะต้องโจมตีเมืองให้แตก เช่นนั้นเขาจะไม่ทันระวังหลังแน่
ในเวลานี้เราก็จู่โจมทั้งหน้าหลังอย่าให้มันตั้งตัวเราก็ต้องได้ชัยชนะอย่างแน่ แผนล้ำลึกจริงๆแม่ทัพเสี่ยงแต่อย่างนั้นอย่ารอช้าเลยนะ ข้าขอสั่งให้พรุ่งนี้เนี่ยเคลื่อนทัพนำฐานมุ่งหน้าไปเมืองจุ้ยทันที
รับด้วยเกล้า
เซี่ยวหลง การประลองในวันนี้หวังเจียนหรือว่าหล่าไหว้ได้ธงแม่ทัพ
วันนี้เราไหว้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อ อย่างนั้นก็สบายหวังเจียนสิ ไม่เป็นไรหรอก สำคัญพี่ไม่ต้องเป็นคนนำทัพ เซี่ยวหลงในรับปากจะพาข้าไปเวนิสไงเพื่อการเดินทางข้าเตรียมอะไรไว้มาดูสิ ข้าได้ปลูกดอกชาไว้ ถ้าดินฟ้าอากาศอำนวยข้าจะเอาไปปลูกหวังว่าจะขยายพันธุ์ทั่วยุโรปน่าสนใจใช่ไหมคะ
ชิงชิงข้ากลัวว่า
ข้ารู้ว่าพี่กลัวอะไรพี่กลัวว่าอาจเพราะเดินทางไกลดอกชาก็จะเหี่ยวก่อนที่จะถึงยุโรปแต่ไม่เป็นไรหรอกข้าได้เตรียมผ้าเช็ดหน้าที่ทอจากไหมเอาไว้ข้าจะเอาไปยุโรปเพื่อจะให้ชาวยุโรปเนี่ยได้เห็นผลผลิตที่ทำขึ้นมาจากไหมของชาวจีนเราพี่ว่าดีไหม
ดี ดี แต่ครั้งนี้เราคงไปไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ หรือว่า
เพราะเหล่าไหว้ไม่สบายฝ่าบาทให้ข้าชิงธงแม่ทัพให้ได้ไม่ให้ตกอยู่ในมือของหลี่ปู้เว่ย
ดังนั้นพี่จึงเอาชนะหวังเจียนชิงธงแม่ทัพฝ่าบาทแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ นำกองทัพไปทำศึกใช่ไหม
ชินชิงเขาไม่ตั้งใจนะเขาไม่มีทางเลือกจริงๆ
ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะหรือว่านี่เป็นชะตาของข้า สามีเก่าก็อย่างนี้พี่ก็เป็นอย่างนี้ด้วย
ข้าให้สัญญา ข้าจะรักษาชีวิตไว้กลับมาหาเจ้า ชินชิง
ทำไมแม้แต่คำพูดก็ยังเหมือนกัน ไม่ต้องมาสัญญากับข้าหรอกสัญญาจะไม่นำทัพไปทำศึกลาออกจากฝ่าบาทไง
อย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ข้าไม่ดีเอง ทำให้พี่หนักใจ
อาชิง